พิธีมอบทุนการศึกษาบุตรข้าราชการกองพลทหารปืนใหญ่ประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 พลตรีวีรพงษ์ ศรีรัตน์ ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่เป็นประธาน ในพิธีมอบทุนการศึกษาบุตรข้าราชการกองพลทหารปืนใหญ่ประจำปี 2565 แบ่งเป็นทุนการศึกษาพลเอกวิโรจน์แสงสนิท ทุนการศึกษากองทัพบก ทุนการศึกษาสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ทุนการศึกษากองพลทหารปืนใหญ่ และทุนการศึกษาสหกรณ์ออมทรัพย์กองพลทหารปืนใหญ่จำกัด รวมทั้งสิ้น 343 ทุน ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกำลังพลในเรื่องค่าใช้จ่ายในการศึกษาของบุตรในช่วงเปิดภาคเรียนใหม่ อีกทั้งเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุตรข้าราชการที่มีผลการเรียนดี ส่งเสริมให้มีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนให้ประสบความสำเร็จ เป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไป
นะครับ สถาบันต่างๆ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราต้องช่วยกันเชิดชูนะครับ แล้วก็ผมก็หวังว่านะครับลูกหลานเราทุกคนในกองพลทหารใหญ่จะได้เป็นเด็กดี จะได้เป็นคนดี ไม่จำเป็นต้องประกอบอาชีพอะไร นะครับ หรือว่าไม่ตรงกับตามที่เราตั้งใจไว้ ยังไงก็แล้วแต่แต่ขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่